ตอนนี้เราจะมาเล่น กับอะไรดีอะ ไอ้หมดเนี้ย แต่เราจะเล่นกับ Good Boy นะ
น้ำตาลหมดแล้ว
เก่งจังเลยเนี่ยกินข้าวเยอะๆมันก็ไม่
เราจะเล่นกับ Good Boy นะ
หิว ขนม
แต่เราจะเล่นกับ Good Boy นะ เนี่ย
กินข้าวไปด้วยเด้อ
Good Boy หมดเนี้ย ซึ่งหมดอื่นๆมันเข้าไม่ได้อะไม่รู้เป็นไร เล่นแค่หมดเดียว กับ Good Boy นะ ได้เนื้อ ไอ้ Good Boy มันตัวง่ายนะ ไอ้ตัว Good Boy มันสามารถเปิดลิ้นชักได้แบบง่าย easy เลย
นอนอีกนะเป็นไงมึง
แม้แต่เนื้อยังเก็บได้เลยครับ ทุกคนงงไหม ตอนที่เราเริ่มเล่นมากระสือซ่อนของได้ยังไงครับ อันนี้ผมก็บอกไปแล้วนะมันมีเสียง อ้าว เรียกเปิดเสียงมาเลย ผมว่ามันลงล่าง นั่นแหละ ลงไปซะไอหมาเวน เนี่ยมันชอบไปกดไอ้ฟักทองหน้าโง่เนี่ย อย่ามานะ อย่ามานะ เอ็งอย่ามานะ มันไม่ขึ้นว่ะ เฮ้ย ก็ตกใจไอ้ฟักทองหน้าโง่นี่แหละ ตกใจไอ้ฟักทองเนี่ย ทำตูดแล้วของมันวะ มันเอากลับเข้าไปลิ้นชักกัน ให้รอนะครับ
หนึ่งหนึ่งเปล่า
ทำอะไรมันอะ
น้ำตาไหลสีย่า แล้วก็มีเข้าไปในเกม แล้วไอ้น้ำตาไหลสีย่ามาแล้วก็
ชนแม่งเลย
ตาย
ไอ้ฟักทองวะ นี่แกไปชนกูทำไม กูดบอยโง่นะครับ เร็วๆไอ้ good boy มันจะมาแล้ว เฮ้ยมันจะขึ้นว่ะ แต่ดีนะมันดีกว่าตัวอื่นไอ้ตัวอื่น ไอ้ตัวแม่มดอะแม่ง อะไรของมันรำคาญแม่งโคตรเลยอะ เนี่ย กดตรงนี้ไปเรื่อยๆครับ เสียงมันไม่ได้ยินเลยอะนะครับท่านผู้ชม ต้องมาเชื่อมเน็ต เร็วอีกชาย เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน แม่ง ว่าห้องนั้นมีกี่ห้องครับ น่าจะสองอะ สองหรือสามก็ได้นะครับ เฮ้ย เนื้อฟรีว่ะ มันไม่ได้ยินเสียงมันเลยวะ มันเป็นอะไรกับลานล่างมันด้านบนมันขึ้นมาบ่อยยังเลย อย่าลงชั้นใต้ดินเถอะไอ้ชาย แต่ตรูขอชั้นใต้ดิน เออนั่นแหละมันขึ้นเลย เดี๋ยวเราจะให้ไปอันนึงนะ แม่งโคตรเสียวดากว่ะ มายังวะ ไม่ใช่เสียง ไปไหนวะ โอเคมาแล้ว มันขึ้น ปรับอากาศ ไม่ลง วิ่ง กดข้าม เออไอ้ชาย เฮ้ย แม่งผ่านกลางมาโคตรนานเลยว่ะ คลิปนี้พี่เสียบ๊ายบาย